สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง The Funny นะครับ ก็มา พูดคุยเกี่ยวกับ หนังกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะช่วงนี้ที่หนังเลื่อน ก่อนอื่นเลยเราไปใช่
เยอะเลยฮะ
เลื่อนเยอะเลยเลื่อนกระนาวเลย ก็ก่อนอื่นเราไป สปอย Transformer ก่อนดีกว่านะครับ Transformers Rise of the Beasts ที่เพิ่งเอ่อเข้าฉายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับคือต้องบอกก่อนคุณพามว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็น แฟนพันธุ์แท้ของ Transformer เลย
อืม
คือผมแม่งดูตั้งแต่ตอนแบบสิบขวบมั้ง ตอนนั้นมันมีช่อง Two Spark อยู่
นะเพราะว่า มันนานแล้ว ใช่
แต่ทีเนี้ยผมจะดูในในในทีวีเป็นเขาเรียกว่าอ่า Original Series ครับ ก็คือซีรีส์ปีหนึ่งเก้าแปดสี่มั้งประมาณนั้น
อ๋อ
ซึ่งผมพูดเลยว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆสนุกชิบหาย
อ๋อ ใช่
แต่ทีเนี้ย ผมรู้สึกอย่างหนึ่งกับกับตัวหนังนะคุณพาม
ครับ
คือมันเลอะเทอะ
<laughs> ใช่ใช่
ภาคแรกสองภาคแรกอ่ะมันก็ดูเพลินๆได้แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่
โอโอเค
Optimus ในแบบที่ผมชอบ
อืม
มันตกแต่ง เรือนร่างของ Optimus เนี่ยพรามนะ Optimus Prime โทษทีจะได้เข้าใจกัน เลอะเทอะหมดเลย แบบแม่งเป็นรถ
จ้ะ
บรรทุกแข่งอะไรก็ไม่รู้ซึ่งมันดูเลอะเทอะผมไม่ค่อยชอบซึ่งแต่ว่าอันนี้มันมีไหมถามอ่าในในในซีรีส์เคยดูเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้นะ
<laughs>
พอถึงจุดหนึ่งภาพมันก็จะจะปรับตัวเป็นเป็นทรงๆอย่างเงี้ยหรือผู้นำคนใหม่ขึ้นมาก็จะมีความเป็นแข่งแข่งไฟไฟอย่างเงี้ยซึ่งผมเลิกดูเลยผมไม่ชอบ
อืม อืม
แต่ว่าภาคล่าสุดเนี่ย เขานำ Optimus Prime รุ่นเก่า ของภาคเก่ากลับมา
อืม
คลาสสิก
แบบ ดั้งเดิมเลย
แดง ใช่แดงน้ำเงินแล้วก็รูปทรงคือแบบ original เลย ยกเว้นปากมัน
ใช่
ผมจำได้ว่าเราเคยพูดเรื่องนี้ไปรอบนึงตอนแบบ
<laughs>
สองปีสามปีที่แล้ว
อ๋อ
ที่เราทำรีวิวผมเคยพูดไปรอบนึงแล้วผมว่าผมเกลียดปากมัน
<laughs>
พอมันเปิดอ่ะผมเกลียดปากมัน แต่พอปิดแล้วก็คือเท่แต่อันนี้ก็คือแค่พูดเฉยๆว่าผมก็ยังเกลียดอยู่ในภาคนี้แต่ว่าดีไซน์โดยรวมผมชอบผมชอบ
ส่วนตัว อ๋อ
ชอบคุณผัดนะผมชอบแต่ว่าก็ โดยรวมของภาคนี้เนี่ยผมมันเป็นหนังที่ดูง่ายๆอย่างนี้ด้วยกันคือผมว่ามันโดดไปโดดมามันมาสักพักแหละจนมันมันมันขาดความเป็นแบบ Transformer จริงๆอ่ะ ถ้าดูจริงนะคือมันแบบเริ่มเพ้อเจ้อเลยไปใหญ่แล้วซึ่ง
อืม
ซีรีส์เมื่อก่อนมันก็คือแค่
ถ้า
Autobot Autobot มันมีแค่มีแค่รถนะในซีรีส์นั้นนะ มันเป็นแค่รถนะมันไม่มันไม่มีเครื่องบินนะ
<chuckles>
ซิลิคอนไม่ก็มีแต่เครื่องบินมีรถบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินภาคใหม่ก็ทำออกมาได้ ได้หัวลึกถึงแล้วกัน ซีรีส์เก่าแบบนั้นแต่ก็ยังมีความประหลาดของมัน นิดหน่อยแต่ถามว่าดูสนุกไหมก็ ก็เพลินดีครับก็เพลินดีพยายามเอาหลายๆหลายๆเผ่ามารวมกัน แต่ว่าภาคนี้ก็ไม่มีไม่มี
ถ้าเทียบ
Decepticon
ไม่มีเลยใช่
เลยใช่ไม่เกี่ยวเลยไม่มีหาเกี่ยวกับ Decepticon เลยไม่ไม่มีเกี่ยวเลย
แบบเรียกได้ว่าเริ่มเล่าเริ่มเล่าในแบบใหม่แบบเรื่องไงเริ่มนำเสนอเรื่องราวใหม่
เหมือนร้านใหม่อ่ะ
ใช่ผมว่าก็ก็ดีนะพอ reboot ใหม่มันก็เรื่องไม่เละเทะอะ ไออย่างที่คุณพบบอกเลยไอห้าภาคแรกอะ
อืม
ไอไอห้าภาคเก่าอะภาคหนึ่งก็โอเคนะแต่พอสองสามเนี้ยบางอย่างก็เริ่มไม่สมเหตุสมผลแล้ว ตัวละครอย่างเงี้ย ผมว่าผมว่าหลักๆเลยนะใน Transformers ภาคเก่าอะ คือเรื่องตัวละครมันค่อนข้างจะมั่ว
จริงๆมันมี pattern อืมมันเป็น
อาจจะ
pattern ของมันเออคุณคุณพาต้องเอารูปรูปรูปลง ไอ้สอง สอง เอ่อไอ้ลูกกับพ่อตัวสีเหลืองครับ อ่าเนี่ยเลยเนี่ย
อ่านี้ได้โอเค
คือไอ้ไอ้ Original Series เนี่ยคุณพามันจะดำเนินโดยการมันมีมนุษย์เป็นส่วนประกอบคือทุกทุกภาคเนี่ยก็คือหุ่นยนต์ออปติมัสใช่ไหมต้องมีต้องมีมนุษย์เป็นส่วนหนึ่งตลอดทุกภาค
ใช่
ทีนี้เนี่ยมันมี pattern อยู่ว่าทุกภาคนะตั้งแต่ Original Series เนี่ย มันจะเป็นพ่อลูก
อืม
ส่วนใหญ่นะหรือผัวเมียมา ถ้าเราเห็นอย่างภาคผมจำไม่ได้มันคือภาคไหนภาค
ครับ
สี่หรือภาคห้ามั้งที่แบบมันแบบเหมือนอนาคตแล้วอะไรเงี้ยไอออโตบอทแม่งโดนทำลายล้าง
อ๋อ
มันเป็นพ่อลูกสาวแล้วก็ผัวลูกสาว
สักสี่ห้า
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยมันคือเดี๋ยวผมว่าดูชื่อมัน วิทวิกกี้ มันคือพ่อแล้วก็แซมแล้วก็ตัวสไปค์ไม่ใช่สไปค์นะไม่ใช่แซม
ใช่แซม อ๋อ
อ่าแต่ว่ามันเป็นสองตัวหลักซึ่ง มันมีพ่อลูกแล้วในเรื่องเนี่ยมันจะมีเมียลูกมาด้วย เพราะงั้น pattern เนี่ยมันจะอยู่ที่สองหรือสาม ถ้าเป็นสองก็อาจจะเป็นผัวเมีย ถ้าเป็นสามเนี่ยมันคือทรงนี้เลย พ่อเลี้ยงเดี่ยว
อืม
ลูกแล้วก็ผัวหรือเมียลูก ถ้าดูนะคุณพามมันจะโผล่ออกมา
อ่า
pattern อย่างเงี้ยทุกภาค ตรงทรงเนี้ย
ใช่
อืมประมาณนั้น ก็ ผมไม่ค่อยแปลกใจที่มันทำอย่างนี้คือมันคงเป็นแบบ กลิ่นอายของมันอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเท่มากนะไอ้สไปเนี่ยเพราะว่านิ้วนิ้วโป้งมันเนี่ยเหมือนแบบ
อืม
มันปรับนิ้วให้มันแบบมันสามารถเป็นหุ่นยนต์เลยแม่งได้นิ้วนิ้วชี้นิ้วโป้งมันกัน
ฝั่งตัวละครตัวบอทเนี่ย พอภาคสี่นี่คือยิ่งหนักเลยนะเพราะว่า ตัดบทไปดื้อๆที่ว่า โดนกวาดล้างตายไปหมดอย่างเงี้ย
อืมมันไม่เชื่อมต่อ
มันแบบใช่แล้วก็เนี่ยแหละ แซมมันก็ไม่กล่าวถึงเลยด้วย
คือพระเจ้าช่วยมึงเพิ่งชนะมา ใช่ไหมภาคสามมึงชนะยิ่งใหญ่มาภาคสี่มึงตายหาหมดทุกหลัง
ใช่
เฮ้ยมันมันมัน pattern มันมันมัน
ใช่
range ยาวเกินจนแบบเอาหาแล้วมึงหาเกิดอะไรขึ้นวะ มึงไม่เรียงไปล่ะ
ใช่ มันไม่ประติดประต่อกันอะ <chuckles>
คือภาคสี่นี่เละเลย
เละเลย
ภาคห้าเลยเหมือนแบบถูกแบบ
โหหนักเลยภาคห้า
มึง reboot ใหม่แล้วกันไปต่อไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
แล้วก็มีหนังมาสองเรื่องแล้ว เออ มีหนังมาสองเรื่องแล้ว แต่ยัง ยังไม่มีตัวละครอย่างเมกาทรอน ฝั่งออโตบอทก็ไม่ตายสักตัวด้วยนะ ภาคนี้ มีแค่ไอ้ นี่แหละพวกแม็ก พวกแม็กซิมัลอ่ะ พวกสัตว์แล้วก็ไออินซีอ่ะ ผู้หญิง
ธรรมดาแบบ
แอลิเซอร์ ตายแค่ตัวเดียว
ออโตบอทจะเป็นสิ่งที่แม่งตายยากสุดละ
แต่ แต่ว่าของเวอร์ชันเก่านี่มันตายระนาวเลยนะ <chuckles>
เออเออใช่ใช่แต่แบบถ้าเกิดตามแบบว่าการ์ตูนของกูตอนเด็กคือมันไม่ตายนะ
ภาคหนึ่ง หนึ่งถึงห้า
ทำไงเหี้ยก็แบบแม้มันจะตายไปแล้วอ่ะตกน้ำมึงยังไปขุดมันขึ้นมาได้
อืมใช่ ชุบชีวิตมา <chuckles>
ผมจำชื่อไม่ได้หาอะไรแบบมันเป็นเครื่องบิน ลำแรกของออโตบอทอ่ะ
อ๋อ
แม่งตกน้ำไปปุ๊บแม่ง
ใช่ ใช่ตัวเดียวกับภาคนี้ไหม
เคอยู่
ใช่ตัวเดียวกันไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อแต่บับเบิลบีก็ตายนะจริงๆ
no
<chuckles> แต่ว่าเขาได้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอเนจอนป่ะ คลื่นพลังงาน ชูชีวิตขึ้นมา
ตายอะไรอย่าง
มันก็โผล่มาท้ายเรื่องเลยที ตอนแรกผมก็ช็อกอยู่นะ ที่บับเบิลบีตายอ่ะ ก็งงๆอยู่ว่า
ใช่
เฮ้ย ให้บับเบิลบีตายจริงเหรอ ชูชีวิตมาได้
เจ็ตไฟ
อ๋อ ที่ ภาค ใน Transformers ภาคเก่าก็ มีบทนี่ใช่ไหม
ผมไม่มั่นใจว่ามันเคยมีบทหรือเปล่าแต่ว่า อ๋อใช่ใช่ไอ้แก่ๆน่ะไอ้ลุงแก่นั่นน่ะ
ตัวแก่ใช่ <chuckles> อ๋อ
ไอ้นั่นในซีรีส์เนี่ยมันเท่มากเลยนะเพราะว่ามันแบบมันเปลี่ยนฝั่งจาก
แต่ถ้าตาม
เอ่ออินเซปติคอน มาออโตบอท โผล่มาสองตอนแล้วก็โดนยิงตกน้ำตายห่าไปเลย
อืมก็เหมือนในหนัง โอ้โห
แล้วก็ผ่านไปสักสิบตอนอ่ะอยู่ดีก็ขุดไอ้เหี้ยนี่ขึ้นมาจากน้ำแข็งแล้วก็เอามาซ่อม
ชูชีวิตได้
เออแต่นั่นแหละตัวนี้แหละเจ็ตไฟ
อันนี้ก็นอกจากบับเบิลบีจริงๆก็มีอีกตัวที่ตายไอตัวมิราดอะ ตัวที่มาเป็นตัวละครคู่กับตัวเอก
อืม ตายชั่วครู่ชั่วคราว
ใช่ ตอนแรกผมนึกว่าตายจริงนะ ตอนแรกผมก็ แต่มันก็ ตอนนั้นอะ ไอนาทีที่มันมาบังกระสุนให้พระเอกอะ มันก็
อืม
มีความแอบซึ้งอยู่นะ
เสือไม่ตายไง
เพราะว่า ใช่ แต่มันไม่ตาย ถ้ามันตายจริงผมว่า ผมว่าอาจจะดีเลยนะ แบบเอาให้แบบซึ้งไปเลย
ว่าดี อืม
แต่มันไม่ มันไม่ตาย
ใช่
เพราะว่าคำพูดมันนั่นแหละที่มันบอกว่าอะไรนะ มันทำตามสัญญาใช่ไหม มันบอกกับน้องของพระเอกไว้อะ
มันควรตายอ่ะ
ใช่
แต่ก็นั่นมันก็
แต่ก็อย่างว่า
ก็สไตล์
<chuckles> เพราะผมว่าตัวละครนี้น่าจะดัง
ไม่งั้นมันคงปล่อยมันไปตายไปแล้วล่ะ
น่า เป็น
ที่ผมที่ผมเข้าใจคือไม่ว่าตัวเหี้ยอะไรตายเนี่ย ประโยชน์ใส่เอเนจายเนี่ยคงจะแบบสามารถแบบ
ชูชีวิตได้
หมด
ขนาดภาคเก่าเมกาทรอนตายกี่ภาคกี่ภาคยังฟื้นมาได้เลย
เออไอ้เหี้ยก็ไอ้เหี้ยก็ฟื้นเยอะเกิน
เดี๋ยวว่าแต่ออโตบอท โอเคครับ ก็ คงประมาณนี้ อันนี้ผมมีโปสเตอร์ Transformer นะครับผม
อืม
โปสเตอร์ของหนังนะครับ
เปรี้ยวจากไหนคุณครับ
อะไรนะ
เปรี้ยวจากไหนอะ
อันนี้ผมซื้อต่อมาไม่ได้ไม่ได้เอามาหน้าลง อาร์ ซี ตัวละครผู้หญิง โอเคครับ
งาน
ก็ประมาณนี้กันสำหรับ Transformer